พระเจ้าเรียกร้องในพระคัมภีร์ว่ามนุษย์ทั้งหลาย ใครก็มนุษย์ทั้งหมดมุสลิมก็มนุษย์คนที่ไม่ใช่มุสลิมเขาก็คือมนุษย์เหมือนกัน พระเจ้าให้สถานภาพของความเท่าเทียมกันในด้านของมนุษย์เท่ากันหมด นั้นพระเจ้าจึงให้ฮาลาลเนี่ยจึงเป็นอะไรครับเป็นสิ่งที่ดีสำหรับมนุษยชาติทุกคนพระเจ้าบอกจงบริโภคอาหารฮาลาลนะ แล้วไม่ใช่ฮาลาลอย่างเดียวมันจะต้องดีด้วยพระเจ้าใช้อย่างนี้ไม่ใช่ฮาลาลอย่างเดียวต้องดีด้วย แล้วมันจะดีได้อย่างไร นะครับดีตรงนี้เราทำอย่างไรให้มันดีดีคือการก่อไปถึงอะไรประโยชน์ที่ของที่เราผลิตแล้วเอาสิ่งที่ฮาลาลมาผลิตแล้วมันจะต้องดีด้วย นั่นหมายถึงการควบคุมในเรื่องของคุณภาพ คุณภาพอะไรที่เป็นที่ยอมรับคุณภาพด้าน GMP คุณภาพด้าน HACCP คุณภาพในการทวนสอบระบบการบริหารจัดการ ISO อะไรต่างๆเราดึงมาใช้หมดเพื่อให้อะไรครับฮาลาลนั้นอยู่ในสภาพที่ฮาลาลด้วยแล้วก็อะไรครับมีประโยชน์ด้วยเหมือนกัน นี่คือเป้าหมายของหลักการนะครับเสร็จแล้วฮาลาลก็ยังได้มาจากอะไรครับ สิ่งที่เป็นแบบฉบับของท่านศาสดา ฮาลาลอย่างไรเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะคัมภีร์เนี่ยบอกเอาไว้เพียงอะไรครับเนื้อความสั้นๆแต่มีการอธิบายโดยท่านศาสดา ศาสดาจึงเป็นกระบวนการขับเคลื่อนหลักการของศาสนาได้ดีมาก เพราะศาสดาเป็นมนุษย์ปกติเหมือนกับเรา ท่านมีครอบครัวมีภรรยามีลูกท่านทำการค้านะครับท่านกินอาหารท่านก็กินเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปท่านไม่ใช่นักบวชหรือนักพรต ไม่มีข้อจำกัดในการใช้ชีวิตของความเป็นมนุษย์นั้นศาสดาจึงเป็นแบบฉบับ สิ่งใดที่เป็นแบบฉบับของท่านเช่นคำพูดของท่านคำสอนนะครับมันจะเป็นสิ่งที่อะไรมุสลิมสามารถเอามาใช้ในข้อกำหนดในเรื่องของฮาลาลด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับประเด็นที่3ก็คือนะครับมติของปวงปราชญ์ มติของปวงปราชญ์ตรงนี้หมายถึงคนที่มีความรู้ความเข้าใจในหลักการที่มาจากคัมภีร์อัลกุรอานและแบบฉบับของท่านศาสดาอย่างดีเยี่ยม นะครับซึ่งในโลกของมุสลิมเขาจะยอมรับ นะครับ4ท่านก็คือท่าน ผู้นำที่เขาเรียกว่าท่านอิหม่ามฮานาฟีท่านอิหม่ามชาฟีอีท่านอิหม่ามมาลิกีแล้วก็ท่านอิหม่ามฮับบาลีซึ่งอยู่ในเอกสารที่ให้ไว้ มันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกเราที่ต้องเอามาพูด นักปราชญ์เหล่านี้เนี่ยเขามีความเห็นที่อาจจะแตกต่างกันบ้างในบางสิ่งในบางอย่าง มันเป็นผลสำหรับเราด้วย นะครับ นั้นอย่างในกรณีของผมขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องของอุตสาหกรรมการเชือดเนี่ย การเชือดหลักการหนึ่งในการเชือดก็บอกว่าจำเป็นที่ผู้เชือดจะต้องตัดเส้นหลอดเลือดที่อยู่บริเวณลำคอของสัตว์สองเส้นให้ขาดออกจากกันหลอดลมหลอดอาหารสี่เส้นนี้ต้องอะไรครับขาดออกจากกัน แต่ในแนวความคิดของนักวิชาการหรือนักปราชญ์เหล่านี้เนี่ย เขาลงมติกันว่าจำเป็นจะ